ไง
เรื่องมีแบบว่าคือว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหม
เท่าไหร่
กูซื้อ30
แล้วยังไง
กูเดินเข้าเซเว่นกูเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะถึงกูเดินเข้าในเซเว่น เดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหม
แล้วยังไง
พอกูมาดูอีกที่แม่เหนียวไก่หาย มึงว่าขี้รัก มึงว่าคนรักหรือว่าหมาคาบหรือแมวกิน
พอแล้วนะ
อย่าให้กูรู้นะว่ามึงรักเนี่ยแม่ กูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่
เมื่อไหร่
วันหลัง
ก็ลองทำมากันแล้วกัน
เจ็บแม่ขอให้ไก่ติดคอตาย
นะหยุดได้แล้วนะ
เจ็บแม่
พูดจาหยาบคาย
เจ็บแม่
หยาบคาย
เจ็บแม่
พูดจาแบบฟังไม่ได้
เจ็บแม่ถ้าไม่มีปัญญาถ้าอีกินจริงๆบอกกูนี่กูซื้อให้แม่นี่มารักของกูเจ็บใจนะเจ็บแม่เบี้ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็น
ผมไม่ใส่ใจไม่สนใจ
ไปน้องบ๊ายบายฝันดี
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เจ็บแม่